ปีที่ผ่านมาก็คือสารกระตุ้นคอลลาเจนหรือคอลลาเจน biostimulator เนี่ยเราฉีดสารกระตุ้นคอลลาเจนกันมาตั้ง
ใช่ ใช่
2-3 ปีที่ผ่านมา แล้วทำไมเราต้องไปฉีดสารกระตุ้นคอลลาเจนทำไมเราไม่ฉีดคอลลาเจนเข้าไปเลยสงสัยไหมตัวเครื่องยกกระชับใหม่
อา
อยากรู้แล้วว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างเนอะเพราะว่าถ้าเกือบ
อืม
20 ปี ถ้าเทียบเป็น iPhone นี่คือเป็นรุ่นไหน
iPhone ก็เปลี่ยนมา20รุ่นได้แล้วแต่อันนี้เพิ่งเปลี่ยนครั้งแรก
<laughs> ได้แล้วนะครับผม
ใต้ผิวเรามีอะไรฟิลเลอร์
<laughs> ก็มีหลายคนอาจจะได้ยินคำว่า biostimulator หรือสารกระตุ้นคอลลาเจน
<laughs> ใช่
บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าใครรู้จักแค่เนี้ยตอนนี้กำลังเอาแล้วนะครับ เพราะตอนนี้เทรนด์ความงามของเราเนี่ยกำลังจะ shift แล้วนะครับเป็นเทอมใหม่ที่เกิดขึ้นก็คือ
อืม
bio regeneration และ bio remodeling
เลเซอร์ตัวใหม่ที่เป็นความยาวคลื่นที่เรียกว่า 1726 นาโนเมตร เป็นความยาวคลื่นที่เขา specific หรือจำเพาะเจาะจงกับตัวต่อมไขมันใต้ผิวหนังของเรา มันก็จะช่วยในเรื่องของการรักษาสิวได้ดี สิวอักเสบลดลงได้ถึง 70%
อืม
สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บอัปเดตเทรนด์ความงามรอบโลกก่อนเขาก่อนใครกับหมอแบงค์
และหมอปอนครับ
วันนี้นะครับพวกเราสองคนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะก็ได้ไปเดินงานประชุมใหญ่สามัญประจำปีนะครับของสมาคมแพทย์ผิวหนังแห่งประเทศไทยมาใช่ไหมครับหมอปอน
อือหือ ใช่ ซึ่งงานนี้เป็นงานใหญ่ที่เราจัดอยู่ในทุกๆปีอยู่แล้ว ซึ่งเราก็มักจะไปกันในทุกๆปีเพื่อว่าไปอัปเดตตัวยาใหม่ๆ เครื่องใหม่ๆ หรือว่าความรู้ใหม่ๆ พวกเทคนิคต่าง
หัวข้อวันนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเป็นสายที่ชอบติดตามเกี่ยวกับเรื่องผิวหนังและความงามอัปเดตเทรนด์ใหม่ๆเนี่ยน่าจะชอบเรื่องที่เราสองคนจะมาเล่าให้ฟังกันวันนี้นะครับผมต้องบอกก่อนว่าเนื้อหาบางส่วนเนี่ยอาจจะมีความเนิร์ดนิดนึงนะครับแต่พวกเราสองคนก็พยายามจะพูดให้เข้าใจมากขึ้นนะครับ
ๆอือหือ ใช่ครับ
อย่างแรกก็คงไม่พ้นเรื่องงานผิวเหมือนเดิมหมอปอนในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเทรนด์ที่มาแรงที่สุดก็คือ
งานผิว
งานผิวนะครับ
จะได้ยินแค่คำว่างานผิวกับคอลลาเจน
เป็นคำที่ได้ยิน
คำว่าคอลลาเจนเนี่ยได้ยินมาบ่อย
ถูกต้องใช่ไหมครับเพราะว่าเทรนด์ใน 2-3 ปีนะก็คือเน้นเรื่องของแบบ skin quality ที่ดีนะครับเหมือน make up no make up เน้นงานเผยผิวมากขึ้น
ใช่ ใช่ ซึ่งจริงๆแล้วเทรนด์เนี้ยไม่ใช่เทรนด์แค่ในประเทศไทย มันเป็น global trend เป็นเทรนด์ที่ว่าหมอผิวหนังทั่วโลกก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เหมือนกัน
เรื่องที่เราได้ยินมาตลอดก็คือเรื่องเกี่ยวกับคอลลาเจนใช่ไหมครับโดยยาที่เราได้ยินมากสุดในช่วงหลายปีที่ผ่านมาก็คือสารกระตุ้นคอลลาเจนหรือคอลลาเจน biostimulator
ใช่ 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 keyword ให้คำว่ากระตุ้นคอลลาเจน
คอลลาเจน โอเคเนี่ยเราฉีดสารกระตุ้นคอลลาเจนกันมาตั้ง 2-3 ปีที่ผ่านมาแล้วทำไมเราต้องไปฉีดสารกระตุ้นคอลลาเจนทำไมเราไม่ฉีดคอลลาเจนเข้าไปเลยสงสัยไหม
พอเมื่อปีที่แล้วที่ไปเกาหลีมาก็เริ่มได้เห็นใหม่ๆมาเหมือนกันว่าเกาหลีไม่ได้ใช้สารพวกนี้แล้วบางทีเกาหลี ไปถึงขั้นฉีดคอลลาเจนแล้ว
อ่าโอเค
แล้วก็เลยได้ลองไปอ่านย้อนๆดูก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้เพิ่งมีเขาก็ใช้กันมานานแล้วเหมือนกัน
อืม อ่ะ ถูกต้องถูกต้องครับผมตามที่หมอปอนบอกเลยก็คือจริงๆแล้วเนี่ยคอลลาเจนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญในร่างกายที่เราต้องกระตุ้นไปเยอะๆเนี่ยเพราะว่าใต้ผิวเราอ่ะจริงๆแล้ว 70% เป็นคอลลาเจนเลยเยอะมากๆเลยเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมเราต้องพยายามที่จะกระตุ้นให้สร้างคอลลาเจนได้เยอะขึ้นซึ่งเกาหลีก็นำเราหนึ่งก้าวเสมอใช่ไหมครับนำหลายก้าวด้วยนะครับผม
อืม ใช่ นำหลายก้าวแล้วเราก็ตามเทรนด์เขามาเรื่อย
ปัจจุบันตอนนี้มีแล้วที่เกาหลีที่หมอปอนบอกเลยก็คือเป็นการฉีดคอลลาเจนเข้าไปเลยครับผมไม่ใช่แค่สารกระตุ้นคอลลาเจนซึ่งจริงๆแล้วอ่ะไม่ได้มีมาในช่วงไม่กี่ปีนะครับมีมาประมาณ44ปีแล้วที่น่าตกใจคือทำไมยังไม่ได้เข้าหน้าเราสองคน
ๆใช่ อ่าแล้วมี plan จะเข้าหน้าไหมครับมาแบง
ต้องมีแผนอยู่แล้วนะครับเพราะหน้าเราต้องอัปเดตเสมอ
อืม <laughs> จะไม่มีที่ให้เติมแล้วนะ
ใช่ไหมครับ หมอปอนลองเดาก็ได้ว่าทำไมเราถึงไม่เอาคอลลาเจนมาฉีดหน้ากันทำไมทุกอยู่ดีๆกระแสมันถึงหายไป
อือหือ
คิดว่าจากเรื่องอะไร
คิดว่าหนึ่งแหละมันเป็นแหล่งที่มา ว่าพอถ้ามันเป็นแหล่งที่มาอื่นๆที่มันไม่ได้มาจากมนุษย์อะไรเงี้ย
อืม อืมอืม อืม
มันก็จะมีความที่ไม่เข้ากันอยู่ได้เยอะ
อ่ะ
พอมันไม่เข้ากันมันก็จะมีคิดว่าเป็นเรื่องของการแพ้ง่าย
ถูกต้องถูกต้องอันนี้เป็นเรื่องหลักเลยเป็นเรื่องที่น่ากังวลมากที่สุดคือเรื่องการแพ้นะครับผมเนื่องจากว่าปกติแล้วเราสกัดคอลลาเจนเนี่ยเราจะสกัดมาจากสัตว์นะครับซึ่งก็จะมีใช้ก็คือหมูกับวัวนะครับที่เอาเข้ามาเสร็จแล้วทีเนี้ยมันเอาเข้ามาในร่างกายของเราร่างกายเราเป็นมนุษย์เนาะเป็นสัตว์คนละประเภทกัน
ใช่ อืม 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 ใช่
มันก็จะเสี่ยงให้เกิดการแพ้นะครับได้ง่ายมากที่สุดสมัยก่อนก่อนจะใช้เนี่ยเขาต้องเอามาทำ skin test ด้วยก็คือก่อนจะฉีดเข้าหน้าเนี่ยจะต้องมาฉีดที่ท้องแขน
อืม
เพื่อดูว่ามันแพ้หรือเปล่าเลยครับทำให้ยากต่อการใช้สมมติหมอปอนเปิด syringe ใหม่ของคอลลาเจนเราฉีดปุ๊บ
ก็จะต้องแบ่งมาฉีดนิดนึงก่อน
อ่ะใช่ถ้าแพ้ล่ะ
ถ้าแพ้ฉีดไม่ได้
ฉีดไม่ได้ทิ้งเลยทั้ง syringe นั้นเปลืองใช่ไหมครับกับอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยคือประเด็นเรื่องศาสนาและวัฒนธรรมหมอปอน
ใช่ อ่าถ้าสมมุติว่าเป็นแบบมาจากวัว
แก๊งคนที่นับถือเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยก็จะ
อ่า จะไม่ทานวัว
ไม่ ใช้ไม่ทานวัวและไม่รับผลิตภัณฑ์จากวัวเข้ามาในร่างกายกับอย่างที่สองก็คืออิสลามใช่ไหมครับก็จะไม่รับหมูเนาะคอลลาเจนจากหมูก็จะมีประเด็นเนี่ยที่ถกเถียงกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องพวกเชื้อแบคทีเรียที่ปนมากับสัตว์ที่เขามีความกังวลว่ามันจะติดมาหรือเปล่าถ้าเอามาทำเป็นคอลลาเจนฉีดเข้าหน้าเราก็เลยเงียบหายไปกระแสก็เลยตกไปเป็นกระแสยุคฟิลเลอร์เขามาดังมาหลายปีเลยทีนี้แหละปีนี้นะครับก็คอลลาเจนเนี่ยก็ได้กลับเข้ามาแล้วหมอปอน
อ่า อืม อืม อ่า อืม ใช่ คือเริ่มเห็นแล้วในหนึ่งแบรนด์แต่คิดว่าเดี๋ยวจะมีหลายๆแบรนด์ตามมาอีกแน่นอน
อืม อืม ใช่ซึ่งอันเนี้ยเขาจะมาในรูปแบบของคอลลาเจนสายยาวเนี่ยแหละแต่ที่ทำไมเรื่องของการแพ้ ถึงไม่น่าห่วงแล้ว เพราะว่าตัวนี้เขาจะตัดปลายสายของคอลลาเจนนะครับที่เป็นตัวที่น่าจะทำให้เกิดการแพ้เป็นส่วนประกอบที่น่าจะเกิดการแพ้ออกไป
อืม
แล้วก็เรียกคอลลาเจนตรงนี้ว่าอะทีโลคอลลาเจนก็คือเอาตัวทีโลหรือว่าปลายสายของคอลลาเจนออกไป
อือฮึ
เพราะฉะนั้นก็คือลดโอกาสการแพ้ได้นั่นเอง แล้วก็ที่เกาหลีเขาจะใช้ในหลายรูปแบบมากเลย เช่น ใช้ฉีดไปเลย pure ๆแบบหนืดๆหน่อย ซึ่งก็จะใช้ในพวกแบบร่อง พวกร่องลึกๆนิดนึง
อืม
เช่นร่องแก้มอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
หรือว่าพวกเส้นหน้าผาก อันนี้เป็นปัญหาที่คนไข้เราก็เจอบ่อยเหมือนกัน
อืม ใช่เพราะว่าถ้าอย่างคนที่แบบอายุเยอะๆแล้วไม่ได้รับการฉีดตัวโบท็อกซ์มาอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยก็จะเริ่มเป็นร่องริ้วรอยถาวรซึ่งมัน่แก้ด้วยการฉีดโบท็อกซ์ไม่ได้แล้ว
อืม อืม อืมอืม ใช ใช่นะครับไปฉีดโบท็อกซ์เยอะๆหนังตาก็ตกให้หายใช่ไหมฟิลเลอร์ก็อาจจะโฮตัวยาไม่ค่อยอยู่ในบริเวณที่ผิวหลวมๆและตัวเนี้ย
อืม
ก็จะมาแก้ไขในเรื่องของเส้นหน้าผากแต่เขาก็มีอีกหลายรูปแบบนะครับเช่นสามารถเอามาผสมน้ำเกลือทำเป็นแบบไฮบริดฟิลเลอร์นะครับหรือว่าผสมเป็นแบบ skin booster ฉีด
อืม
กระจายทั่วหน้าเหมือนที่เราเคยทำกันมาก็ได้อันนี้อาจจะต้องติดตามก่อนแต่ว่าอาจารย์ที่เคยมีโอกาสได้ลองใช้เนี่ยเขาบอกว่าที่เขาชอบสุดคือตรงไหนรู้ไหมหมอปอยลองเดาที่เขาเคยฉีดมาแล้วเขารู้สึกชอบ
ถ้าให้เดา อาจจะเป็นใต้ตาไหม
โอเคยังไม่ใช่
ไม่ใช่ <chuckles>
<laughs> จริงๆมีเคสที่เขาโชว์ด้วยนะครับเป็นเคสใต้ตาก็มีแล้ว
อะฮะ ปาก
ถูกต้องถูกต้องนะครับหลายคนถ้าแกงเคยฉีดฟิลเลอร์ปากกันมาจะรู้เนอะว่าขอบปากนี่แหละนะครับถ้าเป็นไฮยามันจะมีลักษณะเป็นเจล
อืม อามันสวยวันแรกๆ
ถูกต้องต่อให้รุ่นที่แข็งที่สุดพอวันหนึ่งมันดูดน้ำโฮน้ำขึ้นมามันก็จะมีลักษณะบานๆเบอร์ๆนิดนึงไม่คมไม่ sharp พอตัวเนี้ยเขาบอกว่าใช้ฉีดขอบปากได้ค่อนข้างสวยเลยยังไงก็ต้องติดตามดูอันนี้ใหม่มากๆเลยนะครับ
อืม อืม ใช่ ก็ลองติดตามดูก็คือเป็นคอลลาเจนที่มันมาในรูปแบบคล้ายๆฟิลเลอร์เลย
ใช่
สามารถฉีดแบบฟิลเลอร์ได้แล้วความเสี่ยงนะครับเสี่ยงไหม
ใช่ โอเคอันนี้ก็เป็นที่น่ากังวลจริงๆอย่างแรกคือเรื่องแผลเนี่ยก็ยังไม่ได้มีรายงาน 100% คือต้องบอกก่อนว่ามันใหม่มาก
อือหือ
เคสที่เจอเคสที่เก็บเคสที่มีการฉีดก็ยังไม่ได้เยอะมากก็เลย
อือหือ เราเป็นหนึ่งในเคสที่จะโดนเก็บไหมครับหมอแบงค์ <chuckles>
เราก็น่าจะเป็นไม่นาน <laughs> นะครับซึ่งอันเนี้ยมันก็เลยยังไม่ได้เจอเคสที่แพ้ละกันยังไม่ได้พบรายงานซึ่งมันเนื่องจากว่ามันยังใหม่มาก
อา อา ทั้งจากฝั่งเกาหลีด้วยที่เขาก็ไม่ได้เจอ่แพ้
ใช ใช่ส่วนเรื่องที่น่ากลัวที่สุดก็คือเรื่องของ vascular occlusion หรือการอุดตันเส้นเลือดเหมือนกันก็คือยังไม่พบรายงานเหมือนกันนะครับ
อืม
จากที่เขาอธิบายมาก็คือว่าตัวขนาดของคอลลาเจนตัวนี้มันเล็กมากๆเลยนะครับแต่ยังไงอันนี้ก็ยังไม่กล้า
อืม
confirm เนาะยังไงก็คงต้องดูกันยาวๆต่อไป
ได้
โอเค
ก็ลองดูกับอาจจะมีได้กันเข้าหน้าเรามาก่อนเหมือนกัน
ใช่ถ้าเข้าหน้าแล้วเดี๋ยวจะมาบอก
ใช่
<laughs> นะครับผม
ทีนี้นะครับเรามาฝั่งตัวพวกเครื่องกันบ้าง ฝั่งเครื่องล่ะหมอแบงค์คิดว่าเครื่องไหนที่มาแรงที่สุดของปีนี้
น่าจะเป็นตัวเครื่องยกกระชับใหม่
อ่า
ที่แบบไม่ได้เปิดตัวมาที่เขาไม่ได้เปลี่ยนแบบอัปเกรดรุ่น
อืม
มาหลายแบบน่าจะ20 ปีได้ละใช่ไหมครับผม
ใช่ อือฮึใช่ครับ ก็คือเป็นตัวถ้าตัวเนี้ยคือเป็นตัวที่เรียกว่าเป็นเทคโนโลยีที่เป็น gold standard เลยคือเป็นตัว
อืม
MFUV
อ่า
หรือว่าตัวเครื่อง Ulthera นั่นแหละอือฮึใช่ซึ่งหลายๆคนรวมทั้งหมอแบงค์เองก็เคยทำมาแล้วเหมือนกัน
อ่าโอเค ใช่ทำรุ่นเก่ามาหลายรอบแล้วหมอปอน
ใช่คือเนื่องด้วยที่ว่าเจ้าตัวเครื่องเนี้ยมีมาตั้งแต่ปี 2000 ต้นๆ แล้วจนมาถึงตอนเนี้ยเกือบ
อืมอืม
20 ปีแล้ว 16-17 ปีได้แล้วไม่มีการเปลี่ยนอะไรมาเลย
อืม อืม อ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของตัวฮาร์ดแวร์
ืม อืมอืมอืม
ในเรื่องของวิธีการทำอะไรอย่างงี้ต่างๆใช่เราก็ยิงกันมาตลอดเลยซึ่ง
อืม อืมอืมอืม
เนี่ยในเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ได้มีการยกเครื่องใหม่เลยนะครับ
อืมอืมอืม
ก็คือเจ้าตัวเครื่อง Ulthera ที่เรียกว่าเครื่อง Ulthera Prime นั่นเอง
อ่าโอเคซึ่งที่น่าสนใจเลยก็คือหนึ่งก็คือมันเป็น gold standard
อาใช่
เนอะมันเป็นแบบเครื่องที่ได้มาตรฐานในการยกกระชับแบบไม่ผ่าตัดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคนก็เลยมีความนิยมทำกันทั่วโลกเลย
ใช่ อือฮึ ใช่คือคำว่า Gold Standard เนี่ยคือแปลว่าแพทย์ทั่วโลกเนี่ยให้การยอมรับแล้วก็รับรองว่าตัวเนี้ยดีที่สุด
อืม อืมอืม อ่าโอเค
สำหรับเครื่องในกลุ่มนี้
โอเคแค่ฟังก็อยากรู้แล้วว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างเนอะเพราะว่าถ้าเกือบ20ปีถ้าเทียบเป็น
อืม
iPhone นี่คือเป็นรุ่นไหน
iPhone ก็เปลี่ยนมา 20 รุ่นได้แล้วแต่อันนี้เพิ่งเปลี่ยนครั้งแรก
<laughs> ได้แล้วนะครับผม อ่าอ่า
การอัปเกรดใหม่ตัวเนี้ยก็คือ 1 เลยในเรื่องของความเร็วในการยิงอือฮึ
อือหืออือหือ
เพราะว่าถ้าเราที่เคยยิงตัว Ulthera รุ่นเก่าเนี่ยเราจะเห็นว่าในการยิงที่1ลายหรือ1ช็อตเนี่ย
อืม
เวลายิงอะใช้ระยะเวลานานพอสมควร
อืม
ประมาณสัก1-2วิเลยกว่าจะยิงเสร็จ ตัวเนี้ยมีความเร็วขึ้น 20%
อ๋อโอเค
อืม ทำให้ว่าเวลาในการรักษาเรารักษาคนไข้ได้เร็วขึ้น
อืม อืม อืมอืม
กับ2พอมันยิงเร็วขึ้นคนไข้จะรับรู้ความเจ็บอะได้รู้สึกว่าลดลง
อืม อีกอย่างหนึ่งที่หมอแบงค์ในฐานะเป็นคนไข้ละกันที่คิดไว้ก็คือปกติเวลาทำอ่ะช่วงเริ่มอ่ะมันไม่ค่อยเจ็บหมอปอนเพราะว่ายาชา
อา อืม อา
มันยังมีอยู่กับพลังงานมันยังไม่ค่อยสะสมมันยังสู้
ความร้อนไงมันยังไม่ cooking ในบริเวณนั้นเยอะ
<laughs> เออ ใช่ มันยังสู้ไหวแต่พอแบบหลังๆอ่ะมันเริ่มแบบไม่ค่อยไหวแล้วมันเริ่มเยอะคราวเนี้ยถ้ามันแบบเหมือนเสร็จไวขึ้น
อา อืม อืม
มันน่าจะเหมือนแบบเราใช้เวลารวมๆในการเจ็บอะลดลง
อา
อย่างนี้น่าจะเออ
ก็เป็นไปได้ว่าเราอาจจะทนได้สักครึ่งชั่วโมง
อืม อ่าใช่
แต่ถ้าตัวเก่าที่มันยิงช้าเนี่ย
<laughs> เออ
มันใช้เวลาเป็นชั่วโมงฉันความอดทนฉันหมดแล้วความ <laughs> มันฮึบไม่ไหวแล้วอะแต่ถ้าอันเนี้ยมันเร็ว
เป็นชั่วโมง เออความฮึบของเรามันอยู่ได้จำกัด มันมีเวลาจำกัดเออ อ่าอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่ง
ก็จะทำให้แบบ ใช่เรื่องที่ 2ก็จะเป็นในเรื่องของตัวหน้าจอในการแสดงผลที่มีความใหญ่ขึ้น
มีอะไรอีก อืมอืม อืมอืม
จาก 7นิ้วเป็น10นิ้ว
อืม
แล้วก็หน้าจอเนี่ยมีความละเอียดขึ้นชัดขึ้น
อืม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 
ซึ่งมันดีตรงที่ว่าเรารู้อยู่แล้วว่าตัวเครื่องนี้เป็นตัวเดียวที่มีหน้าจอทำให้ว่าเราเห็นทุกๆช็อตทุกๆลายในการที่เรายิงแปลว่าถ้าหน้าจอมันชัด
คือ อืม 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 อืมอืม
ก็จะทำให้หมอเนี่ยเห็นภาพชัดขึ้น
อืม
หมอก็จะทำให้ยิงได้แม่นยำมากขึ้นยิงได้ถูกต้องมากขึ้น
อืมอืม อืม
คนไข้ก็จะได้รับประโยชน์มากขึ้น
อาโอเคก็ต้องบอกเลยว่า key สำคัญของเครื่องนี้คือหน้าจอ
ต้องเห็น
ต้องเห็นเพราะว่า
ใช่
ถ้าเรา เห็นเนี่ยแล้วเราโดนตรงชั้นที่เราจะต้องยิงก็คือชั้น
ใช่
SMAS ใช่ไหมครับผลมันก็จะได้
อือฮึ ใช่
ประสิทธิภาพเต็มที่อืม
เพราะว่าถ้ามันเห็นน้อยเห็นไม่ชัดหรือไม่เห็นหรือหมอไม่ดูเวลายิงเราไม่จำเป็นต้องยิงเครื่องนี้
อืมอืม อืมอืม อ่า
เราไปยิง HIFU ธรรมดาทั่วไปก็ได้
อ่าโอเคแล้วโอเค
อือฮึ ก็หลักๆเลยที่อัปเกรดอะและที่รู้สึกว่าสำคัญก็จะมี2เรื่องแหละเรื่องความเร็วขึ้นแล้วก็หน้าจอชัดขึ้น
อืม อืมอืม อืมอืมอืม
ก็จะโดยรวมแล้วก็จะทำให้ว่าการรักษาเร็วขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นคนไข้เจ็บน้อยลงคนไข้อาจจะได้รับการรักษาที่ดีขึ้น
อืม อ่า
มีประสิทธิภาพเยอะขึ้น
โอเค
แต่เราพูดสิ่งที่เปลี่ยนไปแล้ว2อย่างแต่สิ่งที่ไม่ได้เปลี่ยนเลยก็คือว่าตัวหัวที่เราใช้ในการยิงไม่ได้มีการอัปเกรดอะไรใหม่ๆเรายังมีหัว 3ความลึกเท่าเดิม
อืมอืม อ่า ครับ
มีความลึก 1.5 มิลลิเมตร 3 มิลลิเมตรแล้วก็
อืมอืม
4.5 มิลลิเมตรเท่าเดิมสามารถใช้หัวเดิมแล้วก็ยิงคนไข้ประเมินคนไข้ทุกอย่างเหมือนเดิมก็คนไข้ก็ยังได้รับผลการรักษาที่เท่าเดิมแหละ
อืม อืม อืมโอเคก็คือไอ้หัวอัลตราซาวด์ที่ใช้วาง
ใช่ตัวหัวเดิมเราใช้ของตัวเครื่องเดิมได้
เหมือนเดิม โอเคก็แสดงว่าการปล่อยพลังงานออกมาความร้อนยังเท่าเดิมวงพลังงานยังกว้างเท่าเดิมใช่ไหมครับผม
ใช่ ใช่ ยังไม่ได้มีหัวที่แบบอัปเกรดที่มีความลึกเยอะขึ้นเหมือนพวก
แตกต่าง
HIFU รุ่นอื่นๆ
อ่า
แต่ก็ไม่แน่ในอนาคตเขาอาจจะมีการอัปเกรดขึ้นมาอีกเราก็รอติดตามกันดูต่อไปใช่
อืมอืม โอเค ก็รอติดตามกันต่อไปครับ อ่ะหมอปอนตอนนี้งานฉีดผิวงานบำรุงผิวของเราเนี่ย
อืม
ถ้าหลายคนอาจจะได้ยินคำว่า biostimulator หรือสารกระตุ้นคอลลาเจน
อา ใช่
บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าใครรู้จักแค่เนี้ยตอนนี้กำลังเอาแล้วนะครับหมอปอน
ใช่เพราะว่ามีอีกหลายอย่างตอนนี้มีอีก 2-3อย่างขึ้นมา
ใช่ เพราะตอนนี้เทรนด์ความงามของเราเนี่ยกำลังจะ shift และเปลี่ยนจากการแค่กระตุ้นเซลล์คอลลาเจนอย่างเดียวเนี่ยเป็นการบำรุงจากภายในแล้วก็กระตุ้นเซลล์อื่นๆด้วยนะครับเป็นเทอมใหม่ที่เกิดขึ้นก็คือ
อืม อืม
bio regeneration และ bio remodeling
อา
อาจจะไม่ใหม่ใน global นะทั่วโลกต่างประเทศเขาจะใช้มานานแล้วแต่ใหม่ในประเทศไทยเมื่อกี้คุยกันไปแล้วว่าใต้ผิวของเราใช่ไหมครับมีคอลลาเจนประมาณ
อืม
70% เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในผิวของคนเราแต่ก็มีอีกอย่างหนึ่งหมอปอนที่สำคัญใต้ผิวของเรา
อืม ที่อยู่ใต้ผิวเราเหรอ
ใช่มีอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
นึกไม่ออกแล้วเนี่ย
<laughs> ก็จะเป็นพวกไฮยาหมอปอนก็คือ
อา
hyaluronic acid hyaluronic acid หรือว่า HA นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเทอมที่ทุกคนก็
ที่นึกออกที่ถามว่าใต้ผิวเรามีอะไรฟิลเลอร์
<laughs> ก็มี อันนี้ก็มีอีกหลายอย่างด้วย
<laughs>
ใต้ผิวคนทั่วไปละกันใต้ผิวของทุกคนก็จะมีไฮยานะครับหรือ
โอเค
hyaluronic acid นั่นเองซึ่งจริงๆมันก็เป็นส่วนประกอบสำคัญของ dermal filler นั่นเองนะครับที่เราใช้กัน
อาใช่
popular แซงทางโค้งคอลลาเจนมาเลยนะครับผมทีนี้ hyaluronic acid ปัจจุบันมันมีหลายฟอร์มมากหมอปอนเยอะแยะไปหมดเลยทีนี้ที่ผ่านมาตัวที่ใช้ดังมากที่สุดก็คือ
อืม
dermal filler นะครับก็คืออยู่ในการฉีดฟิลเลอร์นั่นเองซึ่งสารประกอบหลักก็คือไฮยา
อืม
แต่ว่าไฮยาในฟิลเลอร์เนี่ยมันจะเป็นในรูปแบบ cross link hyaluronic acid ใช่ไหมครับ ก็คือเอาตัวไฮยาเนี่ยมาต่อกัน แล้วก็มีสารบางอย่างบางชนิดมาเป็นตัวเชื่อมไฮยาเข้าด้วยกัน
อืม
เพื่อทำให้ลักษณะมันเป็นเหมือนรูปเจล เป็นกึ่งแข็งกึ่งเหลวเนาะเพื่อจะสามารถให้มันอยู่ใต้ผิวเราได้นาน กับจะมีไฮยาอีกรูปหนึ่งก็คือเป็น non cross link hyaluronic acid อันนี้ก็จะอยู่ในรูปพวกเมโซหน้าใสต่างๆ
อืม
ก่อนหน้านี้
ก็จะเป็นแบบเหลวๆเป็นน้ำ
ใช่ ก็จะเป็นตัวเล็กๆเล็กๆทีเนี้ยข้อเสียของไฮยาเมโซหน้าใสแบบ non cross link เป็นไงที่เราเคยฉีดกันมา
มันอยู่ได้แป๊บเดียว มันเอาไว้สำหรับออกงาน
ไวๆมาไวไปไว
ไวๆใช่ ใช่
<laughs> นะครับผมก็เนื่องจากร่างกายคนเราอ่ะมันก็จะมีเอนไซม์ตัวที่ย่อยสลาย hyaluronic acid อยู่แล้ว ชื่อ hyaluronidase พอเข้าไปในร่างกายมันอยู่ได้แค่แบบประมาณ 24 ถึง 72 ชั่วโมง ไม่เกินนี้ครับมันก็จะถูกทำลายไป เพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนต้องหาอะไรที่อยู่ตรงกลางใช่ไหมที่ชั่งระหว่างตัว cross link hyaluronic acid หรือ filler กับตัว non cross link hyaluronic filler ก็คือหาไฮยาที่อยู่ตรงกลาง เพราะว่าจริงๆอย่างตัว hyaluronic acid filler ที่เป็น cross link นะครับผมเนื่องจากว่ามันเป็นเจลมันเป็น volume บางคนเนี่ยเขาไม่ได้อยากให้หน้าดูเป็นเพิ่ม volume ใช่ไหมครับมันบวมมันเต็มเกินไป
อืม
อยากได้แค่เหมือนเพิ่มความชุ่มชื้นเฉยๆโดยไม่เพิ่ม volume
ใช่โดยเฉพาะหน้าผู้ชายมักจะ
ใช่
accept เรื่องนี้ไม่ค่อยได้เลย
ไม่ได้ หน้าพวกเราก็เหมือนกันนะไม่อยากจะให้ดูส้มดูหวานดูเต็มเกินไปใช่ไหมเนาะแต่ทำไงล่ะให้มันยังอยู่ได้นานขึ้นภายในใต้ผิวของเราเขาก็เลยเกิดเทคโนโลยีในการเอาไฮยาเนี่ยมาทำครับชื่อ
อา
HCC หมอปอนหรือ Hybrid Cooperative Complex โดยการเอาไฮยาตัวใหญ่ High Molecular Weight กับตัวเล็ก Low Molecular Weight เนี่ยมาเชื่อมกันด้วยกันโดยไม่ใช้ cross link แต่ใช้เรื่องของอุณหภูมิความร้อนความเย็นเป็นเทคโนโลยี
อืม
โดยเฉพาะที่ชื่อว่านาไฮโคนะครับเสร็จแล้วก็จะทำให้เราได้ตัว complex ของไฮยาเนี้ยเข้าสู่ร่างกายเราให้มันอยู่ได้นานมากขึ้น ทีนี้เจ้าตัวเนี้ยครับผมมันจะมีอีกข้อดีหนึ่งก็คือค่าของความไหลเข้าสู่ผิว
อืม
อ่ะฟังดูอาจจะเข้าใจยากนิดนึง
แปลว่า แปลว่ามัน blend ง่าย
ถูกต้องเขาเรียกค่าเนี้ยว่า tan delta นะครับผมซึ่งค่าของเจ้าตัว HCC น่ะมี tan delta ที่สูงมากๆเลย แปลว่าเวลาที่เข้าในร่างกายปกติถ้าฟิลเลอร์เนี่ยวางแหมะตรงไหนมันก็จะอยู่ตรงนั้น่ใช่ไหมครับไม่ไหลไม่ย้อยไม่เคลื่อนไป
ใช อืม
tan delta มันก็เลยน้อย แต่เจ้าตัวเนี้ยมีค่า tan delta สูงแปลว่าการฉีดแค่1จุดสามารถที่กระจายไหลไปได้หมดเลย
อา
ซึ่งไม่ได้
ก็เป็นข้อดีก็คือทำให้ว่าเราไม่ต้องฉีดกระจายมันไปให้ทั่ว
เป็นข้อดี อ่ะถูกต้องใช่
ไม่ต้องเจ็บเยอะ
ใช่ฉีดแค่ไม่กี่จุดมันก็กระจายได้ทั่ว และไม่ได้กระจายแค่แนวแบบ 2D นะครับเขากระจายแบบ
อืม
3D
อืม
ก็คือสามารถลงตั้งแต่ชั้นลึกสุดเลยคือกระดูกของเราไปถึงชั้นตื้นได้ด้วยทำให้สามารถที่จะ
อืม
บำรุงแล้วกันใช้คำว่าบำรุงไปได้ทุกชั้นผิวเลย
อืม
จนเกิดเป็นเทอมใหม่ขึ้นครับหมอปอนปกติเราจะได้ยินคำว่า biostimulator collagen biostimulator
อา ใช่ที่ได้ยินกันมา2ปีนี้
อย่างแรกเลยหมอปอนคำเก่าก่อนก็คือ biostimulator อันนี้หมายความว่าอะไร
Biostimulator ก็เหมือนเป็นการที่ให้ร่างกายเรามีการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเฉพาะตัวคอลลาเจนตัวเซลล์ไฟโบรบลาสต์แค่ตัวเดียวแค่นั้นเฉยๆใช่
ก็คือตัวเซลล์ที่สร้างคอลลาเจนของเราจะชื่อไฟโบบลาสต์ใช่ไหมครับตัวนี้มันจะได้แค่คอลลาเจน
ใช่ ใช่ได้แค่คอลลาเจนเลยซึ่งตอนเนี้ยแค่นั้นไม่พอ
หลักๆไม่พอแล้วไม่พอแล้วนะครับต้องไปมากกว่านั้นอีกก็คือนอกจากตัวคอลลาเจนแล้วเนี่ยในเซลล์ของเรามันจะยังมีพวกอาหารเลี้ยงเซลล์ต่างๆด้วยใช่ไหมครับที่คอยหล่อเลี้ยงเซลล์เราอยู่รอบๆเนาะเทอมถัดมาที่จะพูดก็คือ
อืม
bio regeneration นะครับเป็น regenerative ก็คือเป็นการเหมือนซ่อมแซม
อา
keyword คือจะต้องเป็นมีการซ่อมแซมเซลล์ผิวนะครับเขาจะมาใช้ในการพวกฉีดพวกแผลต่างๆเพื่อให้แผลนะหายไวมากขึ้นนะครับผมสารประกอบตัวนี้
อืม อืม
keyword อีกอย่างหนึ่งคือจะต้องมีการสร้างคอลลาเจนจากภายในเราเองไม่ใช่เป็นเหมือนสิ่งแปลกปลอมต่างๆที่เข้ามากระตุ้นแต่ต้องเป็นการสร้างจากภายในเราเองได้ทั้งตัวเซลล์แล้วก็อาหารเลี้ยงของเซลล์ด้วยนะครับถ้ายกตัวอย่าง Product ละกันก็จะเป็นพวกกลุ่ม polynucleotide
อา กลุ่มพวกที่มาจากพวกปลาต่างๆ
ใช่ DNA ปลาต่างๆอันนี้ก็จะเป็น
DNA ของปลาต่างๆ
bio regeneration แล้วก็ตัวสุดท้ายใหม่สุด
ตัวสุดท้ายที่กำลังใหม่สุดแล้วก็มาแน่นอนในปีนี้ก็คือ Bio Remodeling
มันเป็นยังไงหมอปอน
ค่ะ ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นการกระตุ้นในทุกๆเซลล์ของชั้นผิวของเราเลยตั้งแต่เซลล์ของกระดูกเซลล์ของไขมันเซลล์ไฟโบรบลาสต์หรือเซลล์ต่างๆในทุกๆเซลล์ของทุกชั้นผิวของหน้าเราเลย
ก็จะได้ครบหมดทุกเซลล์เลยแล้วก็ได้อาหารของเซลล์ด้วย
ใช่ ใช่ซึ่งตอนแรกอะเราเวลาเรา consult คนไข้บ่อยๆเราก็จะบอกว่าหัตถการนี้ช่วยในชั้นนี้หัตถการนี้ช่วยในชั้นนี้หัตถการนี้ช่วยแต่ละชั้นไม่มีตัวไหนที่มันจะช่วยได้ในครอบคลุมในทุกๆชั้นซึ่งอันเนี้ยคิดว่าเป็นตัวใหม่แล้วก็ช่วยได้ในเรื่องของการกระตุ้นเซลล์ในทุกๆชั้น
ใช่ ทุกชั้น ใหม่ ตอนนี้ในประเทศไทยก็เข้ามาหลายเดือนแล้วใช่ไหมหมอปอนเห็นอยู่
เข้ามาตั้งแต่ช่วงประมาณสักปลายปีที่แล้วก็ประมาณ3-4เดือนได้แล้ว
โอเคแล้วก็ในงานเนี้ยก็ได้มี คุณหมอละกันที่ได้มีโอกาสในการใช้ตัว Product ตัวเนี้ยก่อนก็ได้มา sharing case กันนะคะว่าหลังจากใช้ไปประมาณ3เดือนแล้วผลลัพธ์เป็นไงบ้างส่วนมากเลยเคสที่เห็นผลดีนะจะเป็นเคสคนที่มีอายุนิดหนึ่ง
อืม อืม
สูงอายุที่ผิวจะยับยับย้วยๆหน่อยโดยเฉพาะที่คออย่างเงี้ยครับที่มันจะเป็นแบบรอยๆยับยับย้วยๆจาก
อา ใช่
skin firming ไม่ค่อยดีนะครับมีความแบบแห้งร่วมด้วยอะไรเงี้ยอันเนี้ยก็จะช่วยได้ดี
กับอีกเคสหนึ่งที่เห็นว่ารู้สึกว่าผลว้าวคือในคนไข้กลุ่มที่เป็นหลุมสิว
ใช
อื่ม
อันนี้ก็มีการนำมาใช้เหมือนกันร่วมกับการรักษาอื่นๆก่อนหน้านี้ดั้งเดิม
อือฮึก็เดี๋ยวลองดูเราก็จะลองกันเหมือนกัน
จ้าเดี๋ยวเราลองเข้าหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวมาบอกกันอีกทีนึงนะคะ
ใช่ ใช่ เรากลับมาฝั่งเครื่องกันบ้าง ถ้าในเรื่องของการรักษาสิวอะเคยทำเครื่องอะไรมาบ้างไหมถ้ามาของหมอแบงค์
อืมๆ อา เครื่องเหรอครับ
มีไหม
จริงๆจะเคยแต่พวกแบบรอยเนาะรอยดำหลังจากการเกิดสิวไปแล้วหรือว่าเป็นหลุมสิวไปแล้วประมาณนี้
อ่า อืมหรือว่าอาจจะเป็นเครื่องมากสุดก็อาจจะเป็นในเครื่องในกลุ่มของพวก CO2
อา
ที่แบบยิงในเรื่องของเปิดหัวสิวอุดตันแค่นั้นซึ่งก็ไม่ได้ช่วยในเรื่องของการรักษาสิวใดๆ
เปิดหัวสิว อะฮะ อืมๆ
ซึ่งทีเนี้ยตอนเนี้ยตั้งแต่ปีจริงๆแล้วตัวเครื่องเนี้ยออกมานานแล้วตั้งแต่ปี
อือฮึ
2023 ได้แล้วที่ว่าตัว
อืม
FDA ได้มีการรับรองก็คือเป็นตัวเลเซอร์ตัวใหม่ที่เป็นความยาวคลื่นที่เรียกว่า
อือๆ อือๆ
1726 นาโนเมตรเป็นความยาวคลื่นที่เขา
อา
specific หรือจำเพาะเจาะจงกับตัวต่อมไขมันใต้ผิวหนังของเรา
อืม อะฮะ
ซึ่งพอมันไปจับ specific กับต่อต่อมไขมันของใต้ผิวหนังของเราเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของการรักษาสิวได้ดีเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าสาเหตุในเรื่องของการเกิดสิวเนี่ยมันเกิดจากตัวนี้แหละที่ในเรื่องของพวกต่อมไขมันที่ไม่มีการอุดตันต่างๆทำให้เกิดทั้งสิวอุดตันหรือแม้กระทั่งสิวอักเสบเขาก็เลยได้ค้นพบตัวเลเซอร์ตัวใหม่ที่ไป
อืม อืม อือๆ อือๆ อืม
specific ต่อกับตัวนี้ตัวต่อมไขมันตัวนี้ที่จะช่วยในเรื่องของการรักษาสิวได้
อืม มันยังไงต่อหมอปอนแล้วมันมีผลการรักษาดีไหม
อือฮึ ใช่ซึ่งพอมันลดการทำงานของต่อมไขมันได้อะมันก็จะไปคล้ายๆกับตัวยาตัวหนึ่งที่เราใช้ในเรื่องของการรักษาสิวมานาน
อะฮะ
ก็คือตัวพวกกลุ่มตัวพวกวิตามินเอที่จะเป็นในเรื่องของการรับประทานยาอือฮึ
อา เออ
เขาก็มีการทำวิจัยเทียบกันเลยมีการติดตามผลไปจนถึง1ปีว่ามีการลดลงของสิวอักเสบเนี่ยลดลงถึง70กว่าเปอร์เซ็นต์เลยถ้าเทียบกับตัวที่เรากินยาที่เป็นตัวที่เป็นแคปซูลสีม่วงๆถ้าเราเคยทานตอนเด็กๆที่ทานแล้วหน้าจะแห้ง
อืม อะฮะๆครับ อา
นี่แหละที่เราหน้าแห้งก็คือมันมีการลดการทำงานของต่อมไขมัน
อาโอเค
ทำให้สิวเราดีขึ้นซึ่งตัวนั้นน่ะก็ทำให้ในเรื่องของการรักษาสิวอะถ้าในส่วนของกลุ่มยากินก็ลดได้ประมาณสัก80% ตัวเครื่องตัวเลเซอร์เนี่ยก็ลดได้ประมาณสัก70%ซึ่งตัวเนี้ยถ้าเราเวลาปกติแล้วเราทานยาเนี่ยมันมี
อะฮะ อืม อืม อืม
side effect เยอะเหมือนกันหมอแบงค์ทานอยู่ทุกวันนี้ก็ยังทานอยู่
ใช่มันแห้ง ใช่มันแห้งไปหมดเลยคือมันไม่ได้แห้งแค่หน้า
อือฮึ อืม
มันแห้งหมดเลยปากแห้งคอแห้งตาแห้ง
ใช่ ตาแห้งใช่ตาแห้งเนี่ยจะเป็นปัญหาที่คนไข้
อืม ใช่
ตาแห้งกับปากแห้งคนไข้จะรู้สึกว่ามีปัญหาเยอะ
ทนไม่ไหวใช่
ใช่
มันไม่ได้แบบ specific เนาะกับเฉพาะต่อมไขมันที่หน้า
ใช่ซึ่งการรับประทานยาเนี่ยหนึ่งเลยคือเราทานทุกวัน
อืม อืม
แล้วก็มีอาจจะมีส่งผลเสียต่อค่าตับด้วยเพราะว่าเวลาเราทานยาเราต้องไปตรวจค่าตับอยู่บ่อยๆใช่ต้องทานยาอยู่ในความควบคุมของแพทย์
อ้อใช่ ค่าตับค่าไต อืมโอเค
ใช่ทำงานคล้ายๆกับการทานยาเลยแต่ทำเพียงแค่3ครั้ง
อืมๆ อ๋อ3ครั้งเองเหรอครับ
3ครั้งแค่นั้นทำห่างกันเดือนละครั้ง
อืมๆ อืม
ทำ 3ครั้งแล้วติดตามผลไปในระยะเวลา1ปีสิวอักเสบลดลงได้ถึง70%
อืมๆ อืมโอเคแล้วมันมีข้อจำกัดอะไรไหมหมอปอนมันสามารถรักษาสิวได้ทุกประเภทไหมคือทุกวันนี้เป็นสิวยังมีหลายประเภทอักเสบอุดตันเต็มไปหมดเลย
อืม อือฮึ อือฮึ
อืม
ถ้าข้อจำกัดเลยจริงๆแล้วอะข้อที่ดีเลยอะจะได้ในเรื่องของพวกสิวอักเสบ
อืมๆ อะฮะ
ที่จะดีขึ้นแน่นอนแต่ส่วนที่จะ
อืมๆๆ
ที่จะเป็นข้อจำกัดคือพวกสิวอุดตันต่างๆเนี่ยจะอาจจะยังไม่ค่อยได้เห็นผลเยอะ
ผลอาจจะยังไม่ชัดเจน
ใช่ถ้าพวกสิวอุดตันไงแล้วก็จะยังต้องใช้วิธีเดิมๆในการรักษาอยู่
แต่ว่าฟังดูก็ถือว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคนไข้กลุ่มสิวที่ไม่สามารถกินยาได้
อือฮึ ใช่
ไม่สามารถทนผลแทรกซ้อนผลข้างเคียงของยาได้
ใช่ รู้สึกว่าเหมาะกับคนขี้เกียจด้วยอีกหนึ่ง
โอเค <laughs> ขี้เกียจด้วย
เพราะว่า compliance ไม่ดีที่แบบบางทีถ้าเพราะการรักษาสิวเราต้องทำสม่ำเสมอ
อืมอืม
เช่นแบบทายาเราก็ต้องทาทุกวัน
อืม
หรือว่ารับประทานยาก็ทานทุกวันซึ่งในหลายๆคนน่ะ
อืมอืม
ทำสองเรื่องเนี้ยไม่ค่อยไหว
อืมโอเคจริงๆอันนี้ก็ยังใหม่
อืม
มากๆในประเทศเราเหมือนกัน
ใช่ ใช่มีไม่กี่เครื่องแต่ก็ถ้าดูจากตามงานวิจัยดูจากผลการรักษาของที่หลายๆคนทำแล้วก็ถือว่าผลลัพธ์ค่อนข้างดี
มี อืมอืม อืมโอเคจบไปแล้วนะครับสำหรับของฝากนะครับจากงานประชุมแพทย์ผิวหนังแห่งประเทศไทยเนาะก็เหมือนพวกเราสองคนได้พาทุกคนเนี่ยไปเดินทัวร์งานร่วมๆกับเราละกันนะครับ
อืม อืม ใช่ อันนี้เป็นแค่แบบส่วนเล็กๆใช่
น้ำจิ้ม <laughs> เป็นน้ำจิ้มเล็กๆนะครับผมก็เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่ามีอะไรใหม่ๆอีกเราก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังก่อนเขาก่อนใครแน่นอนนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่ตกเทรนด์ความงามรอบโลกที่พวกเราสองคนจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับ
ใช่ครับ